ปาร์ตี้ของมุโคดะก้าวเข้าสู่ชั้นที่ 46 ของดันเจียนบริก ซึ่งเป็นชั้นที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ และมีความหนาวเย็นจัดที่อุณหภูมิติดลบ 20 องศาเซลเซียส กลุ่มของมุโคดะที่มีเฟล โดรา และซุย สามารถเคลียร์บอสดันเจียนชั้นนี้ได้ไม่ยากนัก พวกเขาได้มาถึงดันเจียนบริกชั้นที่ 47 ซึ่งเป็นชั้นสุดท้าย เฟลสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ชั้นล่างสุด และรีบเดินนำไปที่บันไดทันทีทำให้มุโคดะนึกถึงคำพูดของเทพผู้สร้าง ที่เคยกล่าวเตือนมุโคดะถึงเขาตนนั้นที่อยู่ชั้นล่างสุด ซึ่งมุโคดะยังไม่ทราบว่าเทพผู้สร้างหมายถึงอะไร กลุ่มของมุโคดะก้าวเข้าสู่ห้องบอส ซึ่งมีลักษณะเป็นถ้ำกว้างรูปโดม และประตูทางเข้าก็ปิดลงทันที ในห้องมีก้อนหินสีดำขนาดใหญ่ตั้งอยู่ เฟลแสดงท่าทีเคร่งเครียด และระมัดระวังเป็นพิเศษ ซึ่งมุโคดะไม่เคยเห็นท่าทีแบบนี้จากเฟลมาก่อน มอนสเตอร์ตัวแรกที่ปรากฏออกมาคือมังกรทมิฬ แต่นั่นก็ไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงจนเฟลต้องระวังตัว ขณะที่มุโคดะกำลังคิดแผนการต่อสู้ เฟลก็ตะปบมังกรทมิฬจนกระเด็นติดกำแพงอย่างรวดเร็ว จากนั้นหินขนาดมหึมาที่อยู่กลางห้องก็ขยับตัว เผยให้เห็นว่ามันคือมังกรโบราณ Ancient Dragon ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างยิ่งยวด มุโคดะนึกถึงคำพูดของเทพเดมิเอิร์ธที่เคยกล่าวไว้ เขาคนนั้นที่เทพผู้สร้างเคยพูดถึงอยู่ที่นี่แล้ว Ancient Dragon และเฟลรู้จักกันมาก่อน พวกเขาทักทายกัน และตกลงที่จะท้าดวลเพื่อยืดเส้นยืดสายและสานต่อการต่อสู้จากครั้งก่อน การตัดสินใจนี้ทำให้มุโคดะ โดราจัง และซุย ตกอยู่ในความตื่นตระหนกอย่างยิ่ง เนื่องจากทั้งสองเป็นสัตว์อสูรระดับตำนาน การต่อสู้ของพวกเขาสามารถทำลายทุกสิ่งรอบตัวได้ ในขณะที่มุโคดะกับโดรากำลังปรึกษากันอย่างวุ่นวาย ว่าจะห้ามการต่อสู้ของสองยักษ์ใหญ่ได้อย่างไร ในช่วงเวลานั้น ซุยก็พองตัวกระเด้งเข้าไปแทรกกลางระหว่างเฟลและ Ancient Dragon และตำหนิพวกเขาให้หยุดต่อสู้ เพราะมันทำให้เจ้านายลำบากใจ การกระทำที่กล้าหาญและไร้เดียงสาของซุยทำให้การเผชิญหน้าสุดอันตรายจบลง เฟลได้อธิบายที่มาที่ไปของตน ว่าเขาในตอนนี้เป็นอสูรรับใช้ของมุโคดะ Ancient Dragon รู้สึกตกใจ และหัวเราะเยาะที่เฟนริลผู้ยิ่งใหญ่ ยอมเป็นอสูรรับใช้ของมนุษย์ตัวกระจิต แต่เฟลก็โต้กลับอย่างทันควัน โดยอ้างว่าเขายอมทิ้งศักดิ์ศรีเพื่ออาหารเลิศรสไม่ใช่แค่อาหารทั่วไป การโต้เถียงที่ไร้สาระจึงเกิดขึ้นระหว่างสัตว์อสูรยักษ์ทั้งสอง โดยมีประเด็นหลักคือ รสนิยมด้านอาหาร เฟลเย้ยหยัน Ancient Dragon ว่าเป็นตาแก่ที่ไม่มีรสนิยม เพราะกินแต่เนื้อดิบ ในขณะที่เฟลกลายเป็นนักชิมที่ลิ้มรสอาหารชั้นเลิศจากมุโคดะ พอโดนเฟลพูดอย่างภูมิใจ เดิมทีที่มีนัดจะดวลกับเฟลต่อหลังจากนี้ แต่เขากลับประกาศว่าจะไม่ยอมสู้กับเฟล จนกว่าจะได้กินอาหารที่มุโคดะทำเพื่อพิสูจน์ว่ามันดีจริงหรือไม่ สถานการณ์เปลี่ยนไปเมื่อซุยบอกว่าเริ่มหิวแล้วทำให้เฟลเกิดความคิดที่จะแก้แค้น Ancient Dragon เขาตัดสินใจให้มุโคดะทำอาหารมื้อใหญ่ที่แสนอร่อยหรูหราจนกลิ่นหอมฟุ้ง และให้ Ancient Dragon นั่งดูพวกเขากิน มุโคดะมองว่าการกระทำนี้ใจร้ายเกินไป แต่เพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างความไม่พอใจให้กับ Ancient Dragon ที่สามารถกลืนเขาได้ทั้งตัว เขาจึงตัดสินใจทำอาหารเผื่อไว้เยอะๆเป็นพิเศษ โดยเลือกทำอาหารที่มีส่วนผสมของกระเทียม เพื่อให้มีกลิ่นหอมตามที่เฟลต้องการ โดยตัดสินใจทำเมนูที่เน้นเนื้อและกระเทียม นั่นคือสเต็กกระเทียม พร้อมทั้งวางแผนจะทำข้าวผัดกระเทียมจากน้ำมันที่เหลือ มุโคดะใช้มอนสเตอร์ที่เนื้อคล้ายวัว ซึ่งได้จากดันเจี้ยนระดับสูง และเนื้อมิโนทอร์ยักษ์มาทำเป็นสเต็ก เขาทอดสเต็กด้วยน้ำมันกระเทียมที่ใช้ทำกระเทียมเจียว เฟล โดรา และซุย สามตะกะ ก็กินอย่างอร็ดอร่อย จนมุโคดะต้องทำสเต็กต่อไปเรื่อยๆ โดยเปลี่ยนรสชาติเป็นสเต็กเนยกระเทียม และสเต็กซีอิ๊วกระเทียม ขณะที่มุโคดะยุ่งกับการทำอาหาร Ancient Dragon ผู้ถูกลืมอยู่เบื้องหลังก็แสดงความโกรธและอิจฉาที่ไม่ได้กินอาหารอร่อยจนน้ำลายไหลย้อย เฟลปฏิเสธที่จะแบ่งอาหาร โดยอ้างว่าอาหารของมุโคดะมีไว้สำหรับอสูรรับใช้เท่านั้น มุโคดะรู้สึกสงสาร และเสนอให้แบ่งอาหารให้ Ancient Dragon แต่เฟล ซุย โดรา ก็ยังคัดค้าน เพราะมันตัวใหญ่เกินไป ปริมาณอาหารคงไม่พอ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องขนาด Ancient Dragon ได้แสดงความสามารถในการย่อขนาดตัวเองให้เท่ากับตัวเฟล และซุยก็ขยายตัวเพื่อแสดงความสามารถที่คล้ายกัน ซึ่งทำให้โดราจังรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังชั่วขณะ แม้เฟลจะยังคัดค้าน แต่มุโคดะก็ยอมเสิร์ฟสเต็กกระเทียมให้กับ Ancient Dragon ในที่สุด เมื่อได้ลิ้มรสสเต็กกระเทียม Ancient Dragon ถึงกับสั่นสะท้านด้วยความอร่อย และเรียกร้องขอเป็นอสูรรับใช้ของมุโคดะ เพื่อที่จะได้กินอาหารอร่อยทุกวัน วันละ3มื้อ จุดนี้เหมือนกับเฟลที่เขาชอบรสของกระเทียมและเนื้อ เฟลโต้แย้งว่า Ancient Dragon เป็นพวกที่ชอบหลับใหลเป็นสิบๆหรือเป็นร้อยๆปี และไม่มีทางรับใช้มุโคดะตลอดช่วงชีวิต 1,500 ปี ที่ได้รับพรจากเทพได้ Ancient Dragon จึงลดข้อเรียกร้องลงมา ขอเป็นอสูรรับใช้ชั่วคราวเป็นเวลา 300 ปีก็ได้ และเมื่อมุโคดะที่กำลังถูกมังกรที่ยื่นหน้ามาใกล้ๆเพื่อเจรจาบีบบังคับแถมยังมีกลิ่นปากไม่พึงประสงค์ เขาได้แต่พยักหน้าเพื่อให้มังกรเอาหน้าออกไป Ancient Dragon ถือว่านั่นเป็นการตอบตกลง และประกาศตัวเองเป็นอสูรรับใช้ชั่วคราวของมุโคดะในทันที ในระหว่างที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารที่มุโคดะทำ โดยมี Ancient Dragon ที่เพิ่งทำสัญญาชั่วคราวเข้าร่วมวง Ancient Dragon ยอมรับว่าอาหารอร่อยมาก แต่เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรง เมื่อมุโคดะตั้งชื่อให้เขาว่ากอนจิ ในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่ากอนจี ซึ่งแปลว่าปู่กรหรือเฒ่ากร อย่างที่ทราบครับ ระบบมันจะบันทึกคำสร้อยด้วย อย่างโดราก็จะมีคำว่าจังตามมาด้วย ของ Ancient Dragon ที่ควรจะมีแค่ชื่อกรเฉยๆ ดันมีคำว่าจี้ตามมาด้วย เลยกลายเป็นกอนจี้ หรือกอนจิ ซึ่งเป็นชื่อที่ไร้ซึ่งความสง่างาม กอนจิไม่ชอบมันเลย อสูรรับใช้ตนอื่นต่างเห็นพ้องว่ามุโคดะมีรสนิยมในการตั้งชื่อที่แย่มาก ทำให้เกิดความผูกพันประหลาดๆขึ้นในหมู่อสูรรับใช้ที่โดนมุโคดะตั้งชื่อเห่ยๆให้ โดยเฉพาะกอนจิกับเฟลที่ก่อนหน้านี้ไม่ถูกกัน หลังจากทานอาหารเสร็จ เฟลได้ยุให้กอนจิมอบไอเทมและทรัพย์สินที่เขาสะสมไว้ให้แก่มุโคดะเพื่อแลกกับอาหารอร่อยๆ กอนจิจึงพาพวกเขาไปยังถ้ำลับที่เขาสร้างไว้ ซึ่งกอนจิเรียกมันว่าของแวววาว ที่นั่นเต็มไปด้วยทองคำ อาวุธ และไอเทมเวทมนต์ระดับสูง รวมถึงดาบเวทมนต์ในตำนาน มุโคดะกวาดทุกอย่างเข้าในช่องเก็บของอย่างรวดเร็ว สุดท้ายพวกเขาเดินไปยังวงแหวนเวทเพื่อออกจากดันเจียน มุโคดะได้พากอนจิไปลงทะเบียนที่กิลด์นักผจญภัย แน่นอนว่ามีเรื่องชวนปวดหัวรอเขาอยู่เพียบ แต่เอาเป็นว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี คราวนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดต่างๆของตัวปู่กรหรือกอนจิกันครับ นี่คือค่า status ของกอนจิ ซึ่งมีทั้งสองร่าง ร่างที่ลดขนาดลงมา และร่างที่แท้จริง กอนจิร่างลดขนาด อายุ 3,024 ปี เป็นมังกรเพศผู้ เผ่าพันธุ์มังกรโบราณ เลเวล 1,334 พลังกาย 1096 พลังเวท 14,897 พลังโจมตี 9,987 พลังป้องกัน 1364 ความเร็ว 5,459 ค่า status ร่างที่แท้จริง หรือร่างขนาดใหญ่ พลังกาย 14,423 พลังเวท 21,281 พลังโจมตี 14,267 พลังป้องกัน 14,806 ความเร็ว 3,895 รูปร่างดั้งเดิมของกอนจิคือมังกรยักษ์ที่มีเกล็ดสีดำและมีเคราขาวที่ยาวสยาย เป็นมังกรขนาดใหญ่พอๆกับภูเขาสูงเท่าตึก 20 ชั้น ราวๆ 66 เมตร หรือ 216.5 ฟุต อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ทำพันธสัญญากับมุโคดะ กอนจิได้ลดขนาดลงให้เท่ากับเฟล ซึ่งเป็นผลให้ค่าสถานะต่างๆ ลดลงตามไปด้วย แม้ตัวจะเล็กลง แต่รูปลักษณ์ของกอนจิยังคงน่าเกรงขาม จนกระทั่งนักผจญภัยที่ผ่านโลกมาอย่างโชกโชนยังหวาดกลัว ขณะที่ทริสตัน หัวหน้ากิลด์นักผจญภัยในเมืองบริกเห็นแล้วถึงกับเป็นลม กอนจิมีนิสัยที่เอาแต่ใจและทำอะไรตามใจตัวเอง มุโคดะจึงได้สอนมารยาทและวิธีพูดจาแบบสุภาพ เพื่อให้ภาพลักษณ์ของกอนจิดูดีขึ้นบ้าง ซึ่งการกระทำนี้ทำให้ผู้ที่ไม่รู้จักมุโคดะต้องตกตะลึงและทึ่งไปตามๆกัน หลังจากเป็นอสูรรับใช้แล้ว กอนจิจะเรียกมุโคดะว่าท่านหรือนายท่าน แม้จะเป็นหนึ่งใน monster เพียงไม่กี่ตัวที่มีสติปัญญา และสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ แต่กอนจิยังคงมีสัญชาตญาณดิบในการล่า และกินสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่า ทว่าโดยทั่วไปแล้วเขาจะไม่ฆ่ามนุษย์ โดยเฉพาะคนที่ถูกใจหรือสร้างความบันเทิงให้กับเขา ตามประวัติศาสตร์ กอนจิเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์มังกร เป็นที่รู้จักของเฟลในฐานะศัตรูและคู่ปรับเมื่อ 400-500 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นพวกเขาสู้กันจนเสมอและยังหาผู้ชนะไม่ได้ หลังจากนั้นกอนจิได้เดินทางไปยังทวีปอื่น ก่อนที่จะเข้าไปจำศีลอยู่ในดันเจียนบริกที่ชั้นล่างสุดเป็นเวลาถึง 200 ปี จนกระทั่งมุโคดะปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ต่อจากนี้ก็เหมือนกับที่ผมเล่าไปตอนต้นคลิป ผมจะ recap สั้นๆ เมื่อมุโคดะมาถึงชั้นสุดท้ายของดันเจียนบริก กอนจิและเฟลก็ได้พบกันอีกครั้ง ทั้งคู่ต่างก็กระหายที่จะต่อสู้กันเพื่อสานต่อจาก 400 ปีก่อน แต่การต่อสู้ก็ต้องยุติลง เพราะซุยขอร้องให้ทั้งคู่หยุด ทำให้มุโคดะต้องทำอาหารให้พวกเขากินแทน กอนจิประทับใจในรสชาติของสเต็กกระเทียมที่มุโคดะทำเป็นอย่างมาก จนยอมทำสัญญาอสูรรับใช้กับมุโคดะโดยสมัครใจ ทำให้เขากลายเป็นอสูรรับใช้ตัวที่ 4 นอกจากความเร็วแล้ว กอนจิจึงมีค่า status ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลของเรื่องนี้เท่าที่มีการเปิดเผยมา ความสามารถของกอนจิ ในฐานะเผ่ามังกรโบราณในตำนาน กอนจิเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดของต่างโลก โดยมีเพียงเฟลเท่านั้นที่ถูกพิจารณาว่าเป็นคู่ปรับที่พอไหว เลเวลและค่า status ของเขานั้นสูงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในซีรีส์ โดยมีเลเวลเกิน 1,000 และค่า status เกือบทั้งหมดเกิน 10,000 ซึ่งถือเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ยากมาก แม้ว่าความแข็งแกร่งจะลดลงจากการย่อขนาดตัว แต่กอนจิยังคงมีพลังมากพอที่จะทำลายทั้งประเทศได้อย่างง่ายดาย ในบรรดาอสูรรับใช้ของมุโคดะ กอนจิมีค่าพลังโจมตีสูงที่สุด เขาสามารถตบมังกรทมิฬได้ในการโจมตีครั้งเดียว แถมยังสร้างถ้ำจากกำแพงดันเจียนที่ว่ากันว่าทำลายไม่ได้ โดยที่ในตอนนั้นค่า status ของเขาลดลงไปถึง 30% อีกด้วย การบิน กอนจิเป็นสัตว์อสูรรับใช้ตัวที่ 2 ของมุโคดะที่สามารถบินได้ต่อจากโดราทำให้มุโคดะและสัตว์อสูรรับใช้เดินทางระหว่างเมืองต่างๆได้เร็วมากขึ้น แต่เนื่องจากการพบเห็นมังกรถูกเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยทุกอาณาจักร หัวหน้ากิลด์นักผจญภัยจึงขอให้มุโคดะแจ้งล่วงหน้า หากจะเดินทางด้วยการบินกับกอนจิ เพื่อแจ้งเตือนเมืองอื่นๆ และหลีกเลี่ยงความตื่นตระหนกในหมู่สาธารณชน ความสามารถทางสติปัญญา เช่นเดียวกับเฟล กอนจิสามารถพูดภาษามนุษย์ และมีความเข้าใจในการทำงานของสังคมมนุษย์ เขามักจะประเมินสถานการณ์ต่างๆ คล้ายกับเฟล ความสามารถด้านเวทมนต์ กอนจิสามารถใช้เวทธาตุได้ทุกรูปแบบ และยังสามารถใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์และเวทมนต์ barrier ในตำนานได้ รวมถึงความสามารถในการใช้กระแสจิต กอนจิมี skill หลายอย่าง อย่างเช่น เสริมสร้างพละกำลังกาย ต้านทานการโจมตีทางกายภาพ ต้านทานการโจมตีทางเวทมนต์ที่ทำให้เขากลายเป็นฝันร้ายของคู่ต่อสู้ โดย skill ลดการใช้เวททำให้พลังเวทของเขาแทบจะไม่มีวันหมด skill stun ที่สร้างความมึนงงให้กับศัตรู skill ประเมิน กอนจิมี skill นี้เหมือนกับเฟลและผู้กล้าได้ถูกอัญเชิญ แม้ในประวัติศาสตร์จะกล่าวว่า skill ประเมินมีเพียงผู้กล้าในตำนานเท่านั้น การขยายร่างและย่อขนาด เช่นเดียวกับซุย กอนจิมีความสามารถในการลดหรือเพิ่มขนาดตัว ซึ่งทำให้เขาสามารถเข้าไปใน dungeon Brick ได้ โดยที่ไม่ถูกผู้คนพบเห็น และผ่านพื้นที่แคบๆระหว่างชั้นเพื่อไปยังชั้นล่างสุดได้ อย่างไรก็ตาม การย่อขนาดตัวจะทำให้ค่า status ของเขาลดลงประมาณ 30% แต่จะเพิ่มค่าความเร็วให้สูงขึ้น ลมหายใจมังกร การโจมตีเฉพาะของมังกร มีพลังมากพอที่จะเผาผลาญมังกรทมิฬให้กลายเป็นเถ้าถ่านได้ในการโจมตีครั้งเดียว ทั้งที่ในตอนนั้นเขาไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ด้วยซ้ำ กอนจิยังสามารถใช้เวอร์ชันที่ทรงพลังยิ่งกว่าที่เรียกว่าลมหายใจมังกรโบราณ ซึ่งสามารถทำลาย dungeon ขนาดใหญ่ หรือเมืองทั้งเมืองได้ Ancient Dragon Soul จิตวิญญาณมังกรโบราณ มันคือ unique skill ขั้นสูงสุดของกอนจิที่ได้รับมาจากเดมิเอิร์ธเทพผู้สร้าง เมื่อครั้งที่เดมิเอิร์ธกำลังสร้างโลก เขาอยู่ในช่วงวัยเยาว์และกำลังทดลองสร้างสิ่งต่างๆ ซึ่งเรียกว่าการลองผิดลองถูก ในกระบวนการนี้มีการสร้าง Ancient Dragon มังกรโบราณขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม ซึ่งถูกเรียกว่ามังกรโบราณแห่งจุดเริ่มต้น ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้การมีอยู่ของพวกมันมีเอกลักษณ์เท่านั้น แต่ยังกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง เกินกว่าที่เดมิเอิร์ธคาดการไว้ เดมิเอิร์ธได้มอบสกิลสูงสุดอย่างจิตวิญญาณมังกรโบราณให้กับ Ancient Dragon เพียงหนึ่งตัวต่อหนึ่งรุ่นเท่านั้น ซึ่งสกิลนี้ได้ถูกมอบให้กับบรรพบุรุษของกอนจิหลายรุ่น และในที่สุดก็ถูกมอบให้กับตัวกอนจิ ซึ่งเป็นรุ่นปัจจุบัน จิตวิญญาณมังกรโบราณเป็นสกิลพิเศษที่สามารถทำลายล้างโลกได้ เดมิเอิร์ธมอบสกิลนี้เป็นเครื่องประกันและเครื่องยับยั้ง ในกรณีที่สิ่งต่างๆบนโลกเลวร้ายเกินกว่าจะแก้ไข สกิลนี้มีขึ้นเพื่อล้างโลกทั้งใบ และสร้างโลกขึ้นมาใหม่ อย่างไรก็ตาม ในการที่จะเปิดใช้งานจิตวิญญาณมังกรโบราณได้นั้นจำเป็นต้องได้รับอนุญาตอย่างชัดเจนจากเดมิเอิร์ธเท่านั้น ของสะสมของกอนจิ กอนจิเก็บของที่เขาได้มาจากมังกรทมิฬไว้ในถ้ำมีทองคำแท่ง 132 แท่ง อัญมณีขนาดใหญ่จำนวนมาก เช่นทับทิม ไพลิน เพชร มรกต และเครื่องประดับครบชุดใหญ่โต รวมถึงไอเทมเวทมนต์หายาก เช่น แหวน สร้อยคอถอนพิษ เครื่องป้องกัน และดาบเวทมนต์ในตำนานมี3เล่ม มุโคดะตัดสินใจเอาดาบเวทมนต์ในตำนานเก็บไว้ในช่องเก็บของตลอดกาล เพราะถ้าเอามาใช้หรือขายอาจมีปัญหาได้ ส่วนพวกเพชรพลอยก็เอาไปถวายให้กษัตริย์และราชินีในอาณาจักรต่างๆ รวมถึงเอาไปขายด้วย การมีกอนจีเสริมทัพมาอีกคนทำให้มุโคดะต้องหาที่พักใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม โดยเขาเลือกที่จะเช่าบ้านพักเป็นรายอาทิตย์หรือรายเดือนตามสถานที่ แม้ดูเหมือนจะต้องใช้เงินมากมายเพื่อเลี้ยงดูพวกสัตว์อสูรรับใช้ แต่มอนสเตอร์และสมบัติจากที่พวกเขาล่ามาและขายได้นั้น มากมายจนมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ความสัมพันธ์กอนจิกับมุโคดะ ความสัมพันธ์ระหว่างกอนจิกับมุโคดะนั้น เป็นไปในทางลักษณะของเจ้านายกับอสูรรับใช้ที่หิวโหย ซึ่งมีอาหารเป็นแรงขับเคลื่อนหลักในความสัมพันธ์ กอนจิยอมลดขนาดตัวลงมาเป็นอสูรรับใช้ 300 ปี เพียงเพราะถูกอาหารแสนอร่อยของมุโคดะตกอย่างสมบูรณ์ จากที่เคยเรียกมุโคดะว่ามนุษย์ตัวเล็ก ก็เปลี่ยนมาเป็นนายท่านโดยอัตโนมัติเมื่อทำสัญญา ถึงแม้จะเรียกอย่างเคารพ แต่ก็ยังคงเรียกร้องหาอาหารจากมุโคดะอยู่เสมอ มุโคดะมีความหวาดกลัวและระแวดระวังกอนจิอยู่บ้าง เนื่องจากเป็นมังกรโบราณที่ดูน่าเกรงขาม มีพลังยิ่งกว่าเฟล และมีพฤติกรรมเอาแต่ใจคล้ายคลึงกัน การปรากฏตัวของกอนจิในร่างขนาดใหญ่ หรือแม้แต่ร่างย่อส่วน ก็ล้วนแต่ดูดุดันและน่ากลัวทั้งสิ้น สร้างความหวาดกลัวและความวุ่นวายให้กับผู้คนทั่วไป และเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้มุโคดะปวดหัวอยู่เสมอ มุโคดะกลัวกอนจิก็จริง แต่เขาเรียนรู้ที่จะใช้การขู่ว่าจะงดอาหารเย็นเป็นอาวุธในการควบคุมอสูรรับใช้ระดับตำนานนี้ ซึ่งมันได้ผลทุกครั้ง กอนจิเป็นหนึ่งในสัตว์อสูรรับใช้ที่กระตือรือร้น และต้องการอาหารอร่อยๆ เขายังรับรู้ถึงรสชาติอันละเอียดอ่อนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง และมักจะวิจารณ์อาหารเหล่านั้นอย่างตรงไปตรงมา มุโคดะรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นว่ากอนจิสามารถเข้าใจและเห็นด้วยกับปรัชญาของมนุษย์ กอนจิยังเป็นอสูรรับใช้ที่ดูเป็นอิสระ เขาไม่คิดเผื่อเจ้านายสักเท่าไหร่ ถ้ามุโคดะไม่ได้สั่งไว้ก่อน ความสัมพันธ์กับเฟล ความสัมพันธ์ระหว่างกอนจิกับเฟล คือคู่อริเก่าที่เคยประลองกันมาแล้วหลายครั้งในอดีต และมักจะจบลงด้วยการเสมอ หรือยังไม่ได้ข้อสรุป ทั้งคู่ต่างเป็นสัตว์อสูรระดับตำนานที่มีอายุหลายพันปี และแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม เมื่อมารวมกลุ่มกัน พวกเขาจะกลายเป็นคู่กัดที่ชอบโต้เถียงกันอย่างโจ่งแจ้ง ในเรื่องไร้สาระอยู่เสมอ เช่นเรื่องความอร่อยของอาหารมุโคดะ การแสดงความเป็นเจ้าของของอาหารนั้นๆ การอวดอ้างศักดิ์ศรีในฐานะนักชิม หรือนักล่าในตำนาน หรือเรื่องชื่อของแต่ละฝ่าย ทั้งสองมักหาเรื่องมาแข่งกันเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการประเมินความแข็งแกร่งของศัตรู หรือการล่ามอนสเตอร์ ใครเร็วกว่ากัน และก็ทะเลาะกันประจำ ทั้งคู่มีความเข้าใจร่วมกันในเรื่องของการต่อสู้ การทดสอบฝีมือกับคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ และบางครั้งก็แสดงออกถึงความเหงา ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ไร้เทียมทาน ซึ่งเป็นจุดที่พวกเขาสามารถสื่อสารกันได้ดีกว่ามุโคดะ แม้จะทะเลาะกัน แต่สิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกันอย่างชัดเจนที่สุดคืออาหาร ทั้งสองจะกลายเป็นพันธมิตรร่วมกันในการเรียกร้องอาหารจากมุโคดะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อคุณภาพสูงที่ได้จากการล่า หรืออาหารญี่ปุ่นจากสกิลเน็ตซูเปอร์ และจะร่วมกินด้วยกันอย่างสมานฉันท์ ถึงจะกัดกัน แต่ทั้งสองก็มีความเข้าใจกันดีในแง่ของความผิดหวัง ในรสนิยมการตั้งชื่อของมุโคดะ ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเขามักจะถอนหายใจด้วยความเซ็ง ความสัมพันธ์กับซุย ความสัมพันธ์ระหว่างกอนจิกับซุยนั้น เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดในกลุ่ม โดยรวมแล้วกอนจิมีความเอ็นดูซุยอย่างเปิดเผย ในฐานะน้องเล็กสุดของกลุ่ม ที่มีพลังและความสามารถในการเติบโตอย่างก้าวกระโดด เขายังสอนซุยในเรื่องต่างๆ เช่นการล่า หรือการประเมินสถานการณ์ ซุยเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกอนจิ โดยเรียกเขาว่าคุณลุงมังกร หรือคุณปู่กรอย่างเป็นธรรมชาติ พวกเขารู้สึกสนิทสนมกันทันที เพราะต่างก็สามารถย่อและขยายขนาดตัวได้ ความสัมพันธ์กับโดราจัง ในช่วงแรก โดรายังรู้สึกไม่พอใจที่มุโคดะเอาอาหารให้กอนจิกิน เพราะเขามองว่าอาหารของมุโคดะควรมีแค่อสูรรับใช้เท่านั้นที่กินได้ เขายังเรียกกอนจิว่าตาลุงอีกด้วย โดรายังไม่ยอมรับที่จะเอากอนจิเป็นอสูรรับใช้ หลังจากที่เห็นกอนจิมีความแข็งแกร่งพอๆกับเฟล แถมยังย่อขยายร่างได้เหมือนซุย และยังเป็นเผ่ามังกรเหมือนกับเขาอีก เขากลัวว่าจะโดนทิ้งหรือแทนที่ และประท้วงต่อมุโคดะว่าในกลุ่มมีมังกรแค่เขาคนเดียวก็เพียงพอแล้ว แต่ความไม่พอใจและไม่อยากยอมรับก็อยู่ได้ไม่นาน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นขึ้นทันที หลังจากวิกฤตการณ์การตั้งชื่อของมุโคดะ เมื่อกอนจิแสดงความโกรธแค้นที่ถูกตั้งชื่อว่ากอนจิ โดราได้เข้ามาแสดงความเห็นอกเห็นใจในฐานะเหยื่อรายก่อน โดยเล่าถึงความอัปยศที่ถูกเรียกว่าโดราจัง ทั้งที่เป็นมังกรโตเต็มวัยทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน ในฐานะผู้ประสบภัยจากรสนิยมการตั้งชื่อที่ย่ำแย่ของมุโคดะ กอนจิแสดงความเคารพต่อโดราจังทันที โดยกล่าวว่าจะเรียกโดราจังว่าโดราเท่านั้น โดยตัดคำว่าจังออกเพื่อแสดงความเป็นสหายมังกรที่เท่าเทียมกัน หลังจากยอมรับชื่อแล้ว ทั้งคู่กลายเป็นสหายร่วมทีมในกลุ่มอสูรรับใช้ของมุโคดะอย่างเป็นทางการ ในฐานะเพื่อนร่วมทีม โดรามีความเห็นตรงกัน และแสดงความรังเกียจต่อพฤติกรรมของเอลแลนที่ชอบแอบมองพวกเขา แต่ไม่รู้ทำไม พวกเขาถึงรู้สึกชอบเวลาที่เอลแลนสัมผัสตัวพวกเขามันรู้สึกดีจนไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ทั้งคู่ก็ยังเห็นพ้องต้องกันว่า เวลาโดนเอลผู้คลั่งมังกรมอง พวกเขารู้สึกเหมือนถูกคุกคาม และเสียวสันหลัง โดราและกอนจิยังชอบไปลงดันเจียน หรือออกไปล่าสัตว์และมอนสเตอร์ด้วยกันช่วงเวลาว่างอีกด้วย เอาละครับ และนี่คือข้อมูลของปู่กรหรือกอนจิ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day, night and day.